โอ้ย เดี๋ยว มองก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวผม แป๊บนึง โอเคครับผมสวัสดีที่ผมกับพันธุ์ดำผมอยู่กับต้มมาผมไปหาอะไรกินดีกว่า เออ จำได้มันมีคนขายอยู่ เดี๋ยวเราไปอะไร มีอะไรกินบ้างนะ โอ้ยฝนตกโอ้ย กล้องเปียกปะเนี่ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย อะไรกินดีวะ เออ ฮะ
ค่ะขายโกโก้ค่ะ
เอ้ย ขายอะไรวะ
ขายโกโก้หนึบก็มีนะคะ
ขายอะไรล่ะครับ
โกโก้หนึบค่ะ ตรงนั้นหรือเปล่ามันเปียก
อ๋อไม่เสียครับ ทุกคนไปนั่งรอดีกว่า อุ๊ย
ลูกค้าจะเอากี่แก้วดีคะ
อ๋อแก้วเดียวพอครับ
เดี๋ยวนะ
ทีทุกคนเดี๋ยวเราตัดไปตอนเสร็จเลยนะไป เอาเท่าไหร่นะครับ
ทั้งหมดสิบห้าบาทนะคะ
เท่าไหร่นะครับ
ตอนนี้ประมาณยี่สิบบาทค่ะหนึ่งแก้ว
โอเค เดี๋ยว เอานี้ครับ นี่
ขอบคุณค่ะ
แต่ทุกคน ที่ผมก็ได้ซื้อมาแล้วนะ ผมชิมก่อนแป๊บนึงชิมก่อน อร่อย โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่าไปทำตามนะนี่คือการแสดงนะไปแล้วบาย